Z สี่ร้อย SE ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเมตร เป็นรถใช้มือเดียว จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชม มา เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาฮะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเดินไมล์ครับ สวยใสเหมือนใหม่ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับ กุญแจคันนี้ให้มาครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยนะครับ มีรอยขันสนิทบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน แผงข้อบนเดิมสวยครับ คันนี้ได้แฮนด์แต่งมาด้วยนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีละลาง ปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอปุกมันเบรกครับ ไม่มีรั่วซึม ประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีละลางนะครับ ชุดสีถังเดิมสวย ฝาถังเดิมนะครับ มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยตามการใช้งานสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ สติ๊กเกอร์กันถังนะครับ เป็นของแต่งติดรถมาจากศูนย์มีมาให้ด้วยทั้งด้านหลังและด้านข้างเลยนะครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมครับ มีขาดมีรูบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับ แฟริ่งด้านท้ายครับต้องบอกว่าเป็นสติ๊กเกอร์เดิมสีเดิมครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับ มาฮะด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวด้านหน้าแต่งนะครับและน็อตสีทองสวยครับ โคมไฟหน้าเดิมนะครับ สวยใสครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมครับ บังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยถลอกหรือว่าแตกร้าวนะฮะ ยางด้านหน้าคันนี้ต้องบอกว่าสภาพอยู่ที่ประมาณคันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าพ่นสีทองสวยครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยเพราะนี่คือ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ กระบอกโช้คด้านล่างครับ ไม่มีรอยหินและล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวย กาบว่าน้ำแต่งครับสำหรับรุ่น สี่ Z สี่ร้อย SE ติดรถมาจากศูนย์มีมาให้ด้วยครับ คอท่อสวยฮะ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับ มาครับ ไฟลิ่งด้านขวาครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ มีรอยถลอกขีดข่วนมาเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ กันล้มแต่งแบบตรงรุ่นติดรถมาจากศูนย์เลยฮะคันนี้ฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนครับ แข้งเครื่องเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวาครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic ครับ มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน ตาติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ อัตราเร่งดีครับ เดินเรียบไม่มีสะดุดนะฮะ สวิงอาร์มด้านขวาครับ ต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ จานเบรกด้านหลังครับ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ คันนี้มาพร้อมกับกันดีดล้อหลังแต่งด้วยนะฮะ มาฮะ ขอบล้อด้านหลังครับพ่นสีทองสวยนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ ยางหลังก็คันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับ ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาฮะ ฝั่งซ้าย นี่ครับ คันนี้จะบอกว่าเป็นโซ่สเตอร์ชุดที่สองนะครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าด้านซ้ายครับ เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะ คันเกียร์ไม่คดไม่งอครับ แคงเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับ แฟริ่งด้านซ้ายครับ สติ๊กเกอร์เต็มนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาครับ แห้งใสครับ ตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับ กระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหิน รอยล้ม รอยสไลด์ครับ เอาละคันนี้ เราเปิดราคาครับ ไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ครับ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ใครหาอยู่สำหรับ Z สี่ร้อย SE คันนี้ ราคาเบาๆที่สำคัญฟรีดาวน์ครับ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย หาอยู่รีบมาครับ มาเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรี สวัสดีครับ